นี่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเนรมิตพาไปดู ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันที่นี่เลยศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ เราอยู่กันที่งานนี่เลยคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 18 ค่ะ เอ๊ะ แล้วทำไมวันนี้เนรมิตถึงได้รับเชิญมานะ ก็เพราะว่าภาพยนตร์ 4kings ของเราได้เข้าชิงเย้ ซึ่งตอนนี้นะคะคนก็เริ่มทยอยมาที่งานกันแล้วอยากบอกว่ามีดาราหลายท่านแล้วก็มีหลายท่านได้เข้าชิงมากมายเลยนะคะแต่บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปจุดลงทะเบียนเพื่อจะไปตรวจ ATK กันก่อนค่ะอยากบอกว่างานนี้ถึงจะคนเยอะนะคะแต่มั่นใจถึงความปลอดภัยได้เลยเพราะเรามีการตรวจ ATK หน้างานเนาะไปค่ะไปดูกันดีกว่าเนาะไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตรวจ ATK กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เราได้ ATK Pass มาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งรอในห้องประชุมเล็กนะคะเพื่อที่จะรอคิวทีมงานของเราพร้อมนักแสดงพร้อมเดี๋ยวเราก็จะมาเดินพรมแดงกันตรงนี้เลยจะบอกว่าวันนี้นะคะตื่นเต้นมากเพราะว่านักแสดงของเราถึง2คนนะชิงกันเองในรางวัลเดียวนะทุกคนแต่จะเป็นรางวัลอะไรและใครชิงกับใครเดี๋ยวเราไปดูกันในงาน
สวัสดีครับคุณเป้
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะคุณเป้ อ่ะ
คุณใจไททศมิตรครับ
ใช่ค่ะพี่จ๋าย
พี่จ๋าจ้า
ครับครับดีใจมากครับก็ขอบคุณครับขอบคุณคมชัดลึกมากก็
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่ให้เกียรติพวกเรานะครับเข้าชิงหลายรางวัลเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่เข้าชิงด้วยฮะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณนะฮะจาก4kings
สิงห์ไทยแลนด์ นนทนนท์จำเริญสังกัด Love Is Academy สิงโตนำโชคธนรำสังกัดอิสระ เจสซี่เมฆเมฆวัฒนาสังกัดเครซี่ฮู ลิศอุกฤษลิลี่
ทุกคนวันนี้พี่บิ๊กเราก็ได้เข้าชิงในสาขาศิลปินชายยอดเยี่ยมเลยค่ะ รอลุ้นรอลุ้นคิดว่าได้ใคร นนท์ชัวร์คิดเหมือนกัน หาอะไร ตื่นเต้นไหมคะใกล้จะถึงแล้ว
ก็ตื่นเต้นอยู่นะ ตอนแรกก็คือแบบเฉยๆไง แต่พอแบบเปิดแบบภาพยนตร์ไทย
แต่พอใกล้แล้วนะตื่นเต้นนะ
ก็เลยรู้สึกแบบเชี่ยมันของเราแล้วเหรอวะก็ตื่นเต้นอยู่
สาขาบทภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้
ได้ ค่ะ
พุทธิพงษ์นาคทอง
ผู้ชนะรางวัลสาขาบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับคุณบรรจงฉันทนกุลจากภาพยนตร์เรื่องร่างทรงครับ
และรางวัลต่อไปนั่นคือนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม นี่ไง
สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมในปีนี้ได้แก่ คุณสวนี อุทุมมาจากภาพยนตร์เรื่องร่างทรงค่ะ
ต้องขอบคุณนักแสดงทุกท่านด้วยนะคะ ที่แม้ว่าอาจจะยังไม่ได้รับรางวัลแต่ว่าเราเชื่อว่าทุกคนทำเต็มที่ แล้วนี่ก็คือหัวใจของการทำงานของพวกเราเนาะ
มาแล้วลูกชาย มาแล้วลูกชาย ซึ่ง มันจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ จากคนนี้
ผู้ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 18 ประเภทภาพยนตร์ไทยในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่ คุณ อินกร
เป็นไงล่ะ ดูเขานะดูเขานะ
สวัสดีครับ พี่ผมเข้าใจความรู้สึกพี่แล้ว ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับคมชัดลึกนะครับขอบคุณจริงๆนะแล้วก็ ขอบคุณ 4kings ครับขอบคุณเนรมิตหนังครับ และที่ขาดไปไม่ได้เลยคือ ขอบคุณทีมนักแสดงที่น่ารักของผมครับ และ อีกคนหนึ่งที่สำคัญมากๆครับคือขอบคุณพี่พุทธนะครับพี่พุทธรางวัลนี้ผมยกให้พี่นะที่เราทำตามความเชื่อทำตามความฝัน แล้วก็แน่วแน่ต่อสิ่งที่เราจะทำมันจะคืนบางสิ่งบางอย่างกลับมาให้เราเสมอ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
เก่งมากเลยค่ะ
แหมห่วงจังเลยคนนี้เนี่ย
รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบว่า
ก็รู้สึกว่า อ๋อครับดีใจครับแต่ว่าที่ดีใจกว่าคือกับคุณจ๋ายแล้วก็คุณบิ๊กนะครับ
ความสามารถขนาดนี้ยังไงก็มีชื่อได้เข้าชิงอีกแน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอไมค์ได้ไหมคะพี่ ขอบคุณค่ะ
ผมนึกว่าจะให้เลย
เป็นยังไงบ้าง
ก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยครับผม
ก็ยังตื่นเต้นน้ำตาคลอนะใช่ไหมเราร้องไห้ไหม
ก็ไม่เคยได้รางวัล
เออตื่นเต้น
ครับผมก็ได้รางวัลล่าสุดก็คือเมื่อกี้แล้วก็เป็นครั้งแรกในวงการที่ได้รับรางวัลฝากติดตามผลงานการแสดงและเพลงด้วยนะฮะ
ใช่
<laughs> แล้วผมยังไงก็ไปฟังเพลงผมกันด้วยนะครับดีเจอราดนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่นี่เป็นไงล่ะเอ้ยเกิดการแย่งชิงเกิดขึ้น
ให้จับฮะให้จับ
<laughs> เป็นยังไงบ้างรู้สึกตื่นเต้นไหมที่ชื่อเราได้เข้าชิง
ใช่ครับตื่นเต้นครับดีใจกับจ๋ายด้วยนะครับดีใจกับบิ๊กด้วย
จริงๆอ่ะพี่เป้เป็นคนมีความสามารถก็เหมาะสมแล้วที่ชื่อพี่เป้ได้เข้าชิง
อ๋อใช่ใช่ฮะ
ใช่ก็เดี๋ยวยังไงเราเชื่อมั่นแน่นอนว่ายังไงพี่เป้ก็จะได้เข้าชิงในอีกหลายๆสาขาหลังต่อจากนี้จากผลงานต่อจากนี้ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากเนรมิตหนังด้วยนะครับ
อ้าวไงล่ะ
อ่ะ
เราเห็นคุณนั่งตัวเกร็งนะ
ครับ
คุณบอกคุณไม่ตื่นเต้นแต่คุณนั่งตัวเกร็งเป็นไงเรานี้เราแบบว่า
ตัวเก่งคืออะไร กลัวว่าตัวเองจะได้
อ๋อกลัวที่จะได้ ก็ได้แล้วนี่ไงเป็นไงล่ะ
ตื่นเต้นและตกใจมาก ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ อันนี้จริง ๆ เลย แล้วพอได้ก็แบบตกใจ
เกินคาดไหมคะ
เกินคาดอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้วาง
ใช่ไหม
position ตัวเองว่าเป็นนักแสดงไงเราวาง position ตัวเองว่าเป็นนักร้องอะไรเงี้ย
นักแสดงศิลปินคุณภาพแบบนี้จะต้องได้รับรางวัลในอีกผลงานต่อๆไปค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณนักแสดงทุกท่านด้วยจะบอกว่าทุกคนคือตั้งใจเต็มที่นะดูสิ สีหน้าแห่งความปลื้มปริ่มนะคะสีหน้าแห่งความปิติที่ทุกคนวันนี้ได้มาร่วมแสดงความยินดีไม่ว่าใครจะรับรางวัลหรือไม่ได้รับรางวัลแต่ทุกคนเชื่อว่าทุกคนร่วมแสดงความยินดีซึ่งกันและกันค่ะและทางเนรมิตก็ยินดีด้วยไม่ใช่ยินดีแค่กับทางเนรมิตหรือ 4kings นะคะเราก็ขอยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกท่านแล้วก็ศิลปินภาพยนตร์ทุกๆเรื่องที่ได้เข้าชิงและได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยค่ะซึ่งบอกเลยว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะได้นำขับเคลื่อนภาพยนตร์ของเราไปสู่ระดับโลกและวันนี้เราก็จะลาไปกับภาพบรรยากาศซึ้งๆดีๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่า 4kings อยู่กับเรามานานมากนะคะจนวันนี้ได้พิสูจน์และประสบความสำเร็จแล้วเพราะเราได้เข้าชิงรางวัลถึง6สาขาด้วยกันเราก็จะขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศซึ้งๆภาพบรรยากาศดีๆนะคะที่ทุกคนได้มาร่วมยินดีกันอีกครั้งหนึ่งและที่ขาดไม่ได้เลยเพราะทุกสิ่งเนรมิตได้ด้วยมือราคาขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ